อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด กระแสรถยนต์พลังงานทดแทนอย่างรถไฟฟ้า หรือที่เรียกกันสั้นๆว่ารถ EV ที่ย่อมาจาก Electric Vehicle กำลังมาแรงทั่วโลก โดยมียักษ์ใหญ่อย่าง Tesla เป็นหัวหอกในวงการนี้ รวมถึงกระแสในไทยที่มีหลายๆคนติดตามข่าวรออุดหนุนกันอย่างใกล้ชิด แต่ด้วยความที่รถไฟฟ้ายังถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ ใครหลายๆคนจึงมีความกังวลว่ารถไฟฟ้าทั่วๆไปจะใช้เวลาในการชาร์จนานกว่าการเติมน้ำมันเต็มถังหลายเท่า ราคาขายรถก็จะแพงกว่า แถมระบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างปั๊มไฟฟ้า หรือสถานีชาร์จไฟฟ้านั้นก็ยังมีน้อยและไม่ครอบคลุมทั่วประเทศ จึงมีความพยายามของหลายๆบริษัทในการคิดค้นและพัฒนาโซลูชันเพื่อตอบโจทย์คนใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ในคลิปนี้พวกเราชาวที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ไปดูกันที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา Ample บริษัทสตาร์ทอัพเอกชน ที่กำลังทำธุรกิจแนวใหม่ เป็นการบริการเปลี่ยน swap แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า แทนการชาร์จไฟ ผ่านเครือข่ายสถานีเปลี่ยนแบตของ Ample เพื่อหวังที่จะแก้ปัญหาระยะเวลาในการชาร์จไฟรถยนต์ โดยปัจจุบันได้มีค่ายรถมาจับมือร่วมกับ Ample แล้วอย่างน้อย 5 ค่ายด้วยกัน จุดขายหลักของทาง Ample คือ ระยะเวลาของการ swap เปลี่ยนแบตที่น้อยกว่าการชาร์จไฟรถแบบทั่วไป โดยปกติแล้วระยะเวลาเฉลี่ยของการชาร์จไฟรถจะอยู่ที่ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบบ Fast Charge จะอยู่ที่ 30 นาที แต่สถานี swap แบตของ Ample นี้จะใช้เวลาในการเปลี่ยนแบตเพียง 10 นาทีเท่านั้น และยังตั้งเป้าไว้ว่าจะลดระยะเวลา swap แบตให้เหลือเพียง 5 นาทีภายในสิ้นปี 2021 นี้ ซึ่งหากเทียบกับระยะเวลาที่ใช้ในการเติมน้ำมันรถโดยเฉลี่ยที่ 3 นาทีแล้ว ถือว่าใช้เวลาใกล้เคียงกับการเติมน้ำมันรถมากๆเลยทีเดียว จริงๆ แล้วคอนเซปต์การเปลี่ยนแบตรถไฟฟ้าไม่ได้เป็นคอนเซปต์ใหม่ เพราะในปี 2007 มีสตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งในอเมริกาเช่นกัน พยายามที่จะทำไอเดียการเปลี่ยนแบตรถไฟฟ้ามาทำให้เกิดขึ้นจริง แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จและต้องประกาศล้มละลายลงในปี 2014 ถึงแม้ว่าตัวบริษัทเองจะระดมทุนมาได้มากถึง 850 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 27,000 ล้านบาทก็ตาม ข้ามฟากมาที่ประเทศจีน บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเจ้าใหญ่อย่าง NIO ก็ได้เริ่มสร้างสถานีเปลี่ยนแบตรถไว้พอสมควรแล้ว โดยตั้งเป้าจะให้มีครบ 500 สถานีภายในปี 2021 นี้ และค่ายรถยนต์อีกเจ้าอย่าง Geely ผู้ที่เป็นเจ้าของค่ายรถยนต์ดังๆ อย่างโปรตอน โลตัส และวอลโว ก็ได้ลงมาเล่นกับเขาเหมือนกัน โดยประกาศว่าจะเพิ่มสถานีเปลี่ยนแบตให้ครบ 200 สถานี ภายในสิ้นปี 2023 หากเรามองกลับมาที่ประเทศไทย แม้จะเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสรถยนต์ไฟฟ้า แต่ในวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ทางภาครัฐก็ได้จัดการประชุมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือบอร์ด EV เพื่อพูดคุยเรื่องทิศทางนโยบาย กระตุ้นผลักดันการใช้รถ EV และเสนอให้ยกเลิกจำหน่ายยานยนต์เครื่องสันดาปในอนาคตอีกด้วย ในที่ประชุมทางกระทรวงพลังงานร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า มีการพูดถึงนโยบายกระตุ้นการใช้รถ EV ระยะเร่งด่วน โดยจะมุ่งส่งเสริมการใช้รถ EV ทั้งประเภท 2 ล้อ 3 ล้อ และ 4 ล้อไฟฟ้า โดยวางแผนจัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพิ่มเติม รวมทั้งส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานแบตเตอรี่ และการบริหารจัดการซากแบตเตอรี่ ที่เกิดจากการใช้งานภายในประเทศอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป้าหมายในปีต่อๆไปหลังจากนั้น คือการพาประเทศไทยก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลกให้ได้ รวมถึงการยกเลิกจำหน่ายยานยนต์เครื่องสันดาปทุกชนิดภายในปี 2035 ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่หดเอาเรื่องอยู่ เพราะมันเหลือเวลาน้อยกว่า 14 ปีเท่านั้นเอง ในเมื่อเราได้เห็นนโยบายจากทางภาครัฐแล้ว เราลองมาดูทางภาคเอกชนกันบ้างดีกว่า โดยภาคเอกชนเองก็มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ไม่น้อย ยักษ์ใหญ่เจ้าน้ำมันอย่างบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ PTTOR ซึ่งดูแลปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วประเทศ ก็เป็นหัวหอก ทดลองเปิดให้บริการใช้งาน EV Station ในรูปแบบ Quick Charge ให้ผู้บริโภคเข้ารับบริการฟรี นำร่องที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station 5 แห่ง ด้วยกำลังไฟ 50 กิโลวัตต์ต่อเครื่อง มีทั้งหัวชาร์จแบบ AC และ DC กระแสตรง แถมยังมีแอปคอยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าปตท.อีกด้วย ลูกค้าสามารถค้นหา จอง นำทาง ชำระเงิน และออกใบกำกับภาษีค่าชาร์จไฟได้อีกในแอปเดียว พอมาดูสเกลบริษัทที่เล็กกว่าอย่าง SM บริษัทผู้ผลิตรถไฟฟ้าแบบ 2 ล้อ 3 ล้อ และ 4 ล้อรถกอล์ฟหลากหลายขนาด กำลังหันมารุกตลาดจักรยานยนต์ไฟฟ้า โดยมีแผนที่จะตั้งตู้ swap เปลี่ยนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบเดียวกันกับที่ Ample กำลังทำอยู่ในอเมริกา ไม่แน่ เราอาจได้เห็นแนวคิดแบบนี้ในรถ EV 4 ล้อก็เป็นได้ หากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากทาง SM สามารถกดเข้าไปดูได้ในลิงก์บนขวาที่พวกเราได้รีวิวกันมาแล้วให้ทุกคนได้ชมกัน ถึงแม้ว่าบ้านเราจะยังไม่เห็นเทคโนโลยีการเปลี่ยน swap แบต แต่ก็จะเห็นได้ว่าคนไทยเองก็ตื่นตัวกับกระแสรถ EV อยู่ไม่น้อย และอาจเห็นการเติบโตในอนาคตได้จากผู้ผลิตรถทั้งในไทยและต่างประเทศ ตัวแปรสำคัญที่จะทำให้รถ EV เกิดขึ้นในไทยได้ คือการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อกำหนดนโยบายและทิศทางที่ชัดเจน ซึ่งจะทำให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถ EV และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกล้าตัดสินใจที่จะลงทุน รวมไปถึงการวางโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อย่างสถานีชาร์จ หรืออาจเป็นสถานี swap แบตทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้าง ecosystem ของอุตสาหกรรมรถ EV ในไทย ที่กำลังเป็นอนาคตยานยนต์ของโลก หากมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมที่สุดจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ